เอาละครับ วันนี้ก็ขอกราบสวัสดีชาว fcmobile ทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ผมก็ไม่รู้ว่าจะเรียกว่าสอนหรือว่ามาอธิบายให้เพื่อนเพื่อนเข้าใจดีนะ อันนี้ก็ผมมาอยู่กับ ID หลักผมเนาะ ก็ ID หลักเนี่ยแทบจะไม่ค่อยได้ทำเลยนะครับ ก็คือไม่ค่อยได้ว่าง แต่ว่าเดี๋ยวผมจะมาสอนวิธีการเก็งกำไรนักเตะยังไง ดูยังไง อะไรอย่างเงี้ย เพื่อนๆเข้าใจใช่ปะเพราะว่าผมไปโพสต์ในเฟซบุ๊กแล้วก็มันมีคนถามมาหลายคนอยู่แหละ ต้องดูยังไงครับว่านักเตะมันจะราคาขึ้น ราคาลงหรืออะไรยังไง อ่ะ เดี๋ยวผมจะอธิบายให้เข้าใจเนาะว่ามันจะมี 3 แบบนะครับ 3 แบบในการเก็งกำไรเขาอย่างแรกเลยเอาอย่างแรกตัวเก็งกำไรนะครับ มาดูอย่างแรกเลยนะ เพื่อนๆเห็นตรงการแลกเปลี่ยนปะเห็นตรงการแลกเปลี่ยนไหม ไอ้ตรงเวลาพิเศษเนี่ยครับ มันจะมีอยู่ทุกวันเลยนะครับ เนี่ยไอ้99เนี่ย ต้องใช้99แรกใช่ไหมตัว99เนี่ย <coughs> ตัว99ใช้ในการแลกเปลี่ยนเนี่ย กิจกรรมไหนก็ได้นะครับ กิจกรรมไหนก็ได้ ไม่ว่ากัน จะกิจกรรมไหนก็ได้ ตัวไหนก็ได้นะ แต่ผมจะยกตัวอย่างมาเช่น ตัวนี้ก็ได้ ไอตัวนี้ก็แล้วกันเนี่ย อ่ะ ตัวนี้อ่ะตอนแรกๆอ่ะ ราคามันแดงมากนะครับ มันแดงมาก มันเรียกยังไง เอ้ยไม่ใช่มันแดงสิ มันฟ้ามากครับ ก็คือคนขาย 999 บวก มันเป็น3แถวอะแล้วก็คือกิจกรรมในการแลกเปลี่ยนอะใช้ตัวไหนกิจไหนก็ได้นะครับ กิจไหนก็ได้นะ ไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นตัวนี้ตัวเดียวนะครับ ไม่จำเป็นนะครับ ได้ทุกตัวเลยในบรรดา 99 อ่ะ ตัวแรกก็คือ เนี่ย เราซื้อตัวเนี้ยมานะครับ มาดองนะครับ มาดองเนาะ แล้วก็เหมือน ยังไง เอาไปแลกเปลี่ยนในตรงเนี้ย อ่ะ เราซื้อมาเนี่ย เอาไปแลกเปลี่ยนเนี่ยครับ ใช่ ตอนแรกอ่ะ ผมซื้อมาตอนที่มันราคาประมาณ 19M เนาะ ก็ซื้อมาเยอะเลยแหละ โอ้เยอะเลย ใช้คำว่าเยอะเลย หมดตูดเลย เอาใช้คำนี้ดีกว่า ปุ๊บ พอเราซื้อมาเสร็จ เราก็เลยแบบดองเก็บไว้ แล้วก็เราต้องเช็คดูด้วยนะครับ ว่ากิจกรรมอ่ะมันจะเข้าวันไหน กิจกรรมใหม่เนี่ย รอบที่แล้วมันเป็นกิจกรรมอะไรอ่ะ กิจกรรมอันนี้ใช่ป่ะ ไอเนี้ย Winter เนี่ยกิจกรรมน้ำแข็งใช่ไหมมันเป็นกิจกรรมน้ำแข็งเสร็จปุ๊บ เราก็ต้องดูครับว่ากิจกรรมใหม่อ่ะจะเข้าวันไหน เหมือนกิจกรรม TOTY เพิ่งเข้าได้วัน2วันใช่ไหม เราก็ต้องซื้อมาก่อนหน้านั้น ก่อนที่กิจกรรมใหม่จะเข้า เพราะว่ามันต้องใช้ตัวในการแลกแต้ม เข้าใจยัง เราต้องซื้อมาก่อนหน้านั้นนะครับ ประมาณสักวัน2วัน เราก็ซื้อไปเลย มีตังค์เท่าไหร่เราซื้อไปเลย แล้วก็ไอตัวที่2อะ ตัวที่2ก็คือ การทำกำไรตัวที่2ตัวใช้งานนะครับ ย้ำว่าตัวใช้งานนะ ตัวใช้งานเนี่ย เราต้องดูด้วยว่าตัวไหนมันเก่งหรือไม่เก่ง ตัวไหนมันดีไม่ดี เหมือนผมทำซิโก้ใช่ไหม ซิโก้อะผมซื้อมาตอนนั้นจำได้ว่า 36M 100,000 น่ะ ผมมาขายตอน 46 ล้านนะครับ ซิโก้มันเป็นตัวใช้งานนะครับเนี่ย เห็นไหม ดูค่าพลังมันดีๆมันเป็นตัวใช้งานนะ มันเก่งนะครับ เก่งนะ มันไม่จำเป็นว่าต้องเป็นซิโก้ตัวเดียว มันเป็น 99 ตัวไหนก็ได้นะครับ 99 ตัวไหนก็ได้อะ 99 ที่มันราคาน้อยๆหน่อยนะ ที่เป็นตัวใช้งานอะ เหมือนตัวใช้งานเหมือนบองก็ได้นะครับ บองเนี่ยซื้อมาดองได้นะ ซื้อมาดองได้นะเนี่ย เห็นไหม ซื้อมาดองได้ แล้วก็ บองมันก็เป็นตัวใช้งาน กูลิตเนี่ยซื้อมาดองได้ แต่ผมมองว่ากูลิตราคามันแพงไปก็เลยไม่มีงบที่จะเก็บ อองลีอย่างเงี้ยตัวใช้งานนะครับ ตัวใช้งานนะ ที่มันราคา แบบขึ้นเนี่ย มาลดีนี่เนี่ย เห็นไหมตัวใช้งานเห็นไหมเราซื้อมาดองเห็นไหมมันแทบจะไม่มีคนขาย คนขายละ ตัวไหนก็ได้ที่มันราคาถูกๆอะครับ ที่คน เล่นกันเยอะๆ แล้วก็เราก็ซื้อมาดองเอาไว้ แล้วก็พอราคามันขึ้นอ่ะ เราต้องเช็คตลอดนะ เราต้องเช็คตลอดนะ เวลามันรีกี่โมงกี่โมงตัวไหนราคารีกี่โมงกี่โมงเนี่ย เราต้องเช็คตลอดนะครับ เนี่ยเหมือนวิเอล่าเนี่ย ตอนแรกอ่ะมันอยู่ที่ราคาประมาณ ตอนนั้นนะผมจะซื้อวิเอล่ามาดอง แต่ว่า ตอนนั้นราคามันอยู่ที่66ล้านมั้ง ตอนนี้ขึ้นเป็น70ล้านนะครับ เนาะ แต่ก็ไม่ได้ซื้อมาดองพลาดด้วยแหละ เนี่ย บัตเทนเนี่ย เราสามารถซื้อมาดองได้นะครับ อ่ะ จบแล้ว อันนี้ ทำกำไรตัวใช้งาน อ่ะ มาดูกำไรกิจกรรม กำไรมันจะมี3แบบนะครับ ต้องย้ำว่า3แบบก่อน โอเค อ่ะ ตัวนี้เลย ตัวกิจกรรมนะครับ ก็คือ กิจกรรม อะไรอ่ะ ผมขอดูก่อนนะ TOTY 25 นะครับ กิจกรรม TOTY 25 อ่ะ โอเค ปึ๊บ เราซื้อมาเนี่ย เราซื้อตอนราคามันน้อยๆ ตอนแรกอ่ะ ไอตัวเนี้ยมันราคาถูกสุดเลยนะ ไอตัว ที่ผมให้ดูอ่ะ มันราคาน้อยสุดในบรรดาที่มันเข้ามาเลยนะครับ มันเข้ามาเลยนะ ไม่จำเป็นต้องเป็นตัว 99 ก็ได้ 98 9 อะไรก็ได้ที่มัน ไม่ต่ำกว่ากิจอันเนี้ย เนี่ยไม่ต่ำกว่า 98 เนี่ยเห็นไหม เนี่ย ไอกิจกรรม GOTY ที่ผมให้ดูเมื่อกี้เอามาใช้แลกแต้มตรงนี้ไม่ต่ำกว่า 98 นะครับมันย้ำอยู่เนี่ย99เอ้ย98ถึง99 นะครับ ก็แล้วแต่เลยว่าเราจะทำยังไง แล้วก็ นั่นแหละ พอจะเข้าใจไหมผมไม่รู้จะอธิบายยังไงอ่ะก็คือ มันต้องของแบบนี้มันต้องลองมันต้องฝึกครับมันต้องลองมันต้องลองทำนะมันต้องลองเสี่ยงนะครับ เพราะว่า คนอื่นเขาก็คิดเหมือนผมเขาก็ทำเยอะแต่ส่วนตัวผมอะถ้าจะทำแบบจริงจังเลยนะ ผมมองว่าหาแบบ 5-6 พัน M เนี่ย ผมหาเดือนเดียวผมหาได้นะแต่ผม ไม่ค่อยมีเวลาว่างนะครับก็คือทำงานด้วยเลิกงานก็เที่ยงคืนแล้วก็ นั่นแหละ ก็เลยแบบ ไม่ค่อยมีเวลาก็หามากได้สุดก็ 2-3 พัน M อะไรประมาณเนี้ยต่อเดือนนะครับแต่ว่า